สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับหญิงค่ะ หญิงอยู่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะคะ ในเครือบริษัทออโต้แกลเลอรี่ค่ะ วันนี้ค่ะ รถรุ่นที่หญิงจะนำมารีวิวให้ชมกันนะคะ สีดำคันนี้เลยนะคะ จะเป็นรุ่น Ford Ranger นะคะ จะเป็น เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะคะ เครื่องยนต์จะเป็น สองจุดศูนย์ ขับ สี่ นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เครื่อง สองพัน ขับ สี่ นะคะ ตัวนี้ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่สองร้อยสิบสาม แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวหญิงพาไปชมกันนะคะ ว่าคันนี้นะคะ หญิงมีแต่งอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้กันชนหน้านะคะ หญิงเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่เลยนะคะ หญิงติดตั้งเป็นกันชนหน้าเหล็ก Hamer เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นงาน Hamer ของแท้เลยนะคะ ก็หูลากจูงสีแดงตัวนี้เป็นหูลากจูงของมากับ Hamer เลยนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ตัว Hamer นะคะ เขาก็จะมีตัวไฟเลี้ยวเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ มีไฟเลี้ยวแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกด้านหน้าด้วยนะคะ สำหรับส่วนของกระจังหน้านะคะ ตัวกระจังหน้าเนี่ยหญิงใส่เป็นตัวตัวเดิมมาจากโรงงานนะคะ กระจังหน้าเดิมจากโรงงานจะเป็นสีเทากาไฟนะคะ เขียนตรงกลางคำว่า Ford แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเท่ๆแบบนี้เลย ไฟหน้าของรุ่น เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ Bi แอล อี ดี นะคะ พร้อมไฟวิ่งกลางวันแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้หญิงเพิ่มเติมเป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะได้แมทกับชุดแต่งอย่างลงตัวเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ไฟดูเท่ดูมากยิ่งขึ้นนะคะ มาชมด้านข้างตัวรถนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะมีตัวซุ้มล้อขนาด สาม นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีกาไฟนะคะ มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กเนี่ยมาจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ตัวยางจะเป็นยาง บี เอฟ นะคะ Goodrich นะคะ จะเป็นยาง all terrain นะคะ ตัวนี้ก็ซีรีส์ยางอยู่ สองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็มากับล้อแม็กของทาง Ford แท้เลยนะคะ ก็จะออกสีเทาแบบนี้เลยนะคะ สวยเท่สปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ช่วงล่างนะคะ ของรุ่น เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่วงล่างจะเป็นโช้คฟ็อกนะคะ แล้วก็จะมี sub tank ด้วยนะคะ มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ พร้อมลุยพร้อมบุกทุกสถานการณ์เลยนะคะ ส่วนในส่วนของแก้มข้างของตัว เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะคะ ก็จะมีคำว่า Bi-Turbo แบบนี้นะคะ ตัวแก้มข้างของเขาจะเป็นสีเทากาไฟแบบนี้เลย และตัวกระจกมองข้างเช่นเดียวกันนะคะ เป็นสีเทากาไฟแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกแบบนี้นะคะ ตัวบันไดข้างของรุ่น เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะคะ จะเป็นบันไดข้างเหล็กนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พร้อมบุกพร้อมลุยทุกสถานการณ์เลยนะคะ ตัวนี้ก็เหยียบขึ้นง่ายเลยทีเดียว มือจับเช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นสีเทากาไฟนะคะ พร้อมกับกุญแจอัจฉริยะนะคะ แล้วก็จะมีตัวครอบไฟไอ้ครอบเบ้ากันรอยนะคะ ตัวนี้หญิงเพิ่มเติมให้นะคะ ก็ช่วยลดริ้วรอยเวลาเราเปิดปิดประตูรถนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มให้ลูกค้านะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ความเข้มก็จะเป็นด้านหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ และด้านข้างเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฟิล์มก็ใช้เป็นเกรดดีเลยนะคะ ตัวนี้ก็กรองแสงกันความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ที่ด้านท้ายรถนะคะ ก็จะมีติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะคะ ก็จะมีตัว roll bar เหล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงสปอร์ต เฉพาะรุ่นของ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max เลยนะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์เขียนคำว่า เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ด้านท้ายก็จะมีโช้คฟ็อกกับตัวซับแทงเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ไฟท้ายก็จะเป็นตัวมีครอบไฟท้ายเพิ่มเติมให้นะคะ สีดำตัวนี้ แล้วก็ตัวกันชนท้ายเหล็ก ตัวกันชนท้ายอีกก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นกันชนท้ายเหล็กของ Hamer นะคะ ตัวนี้ก็แข็งแรงทนทานค่ะ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังที่มาจากโรงงานนะคะ ใช้งานได้เป็นปกติดีนะคะ แล้วก็รุ่นของ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ เนี่ยก็ยังมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้มาจากโรงงานเลย ตัวกล้องจะฝังไว้ที่โลโก้ด้านหลังนะคะ แล้วก็มือจับท้ายก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้หญิงเพิ่มเติมเป็นตัวเบ้ากันรอยนะคะ ทรงปลายดาบนะคะ เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ จะได้ลดริ้วรอยเวลาเปิดประตูรถนะคะ แล้วก็กระบะท้ายนะคะ เขาก็จะมี liner แบบ built-in นะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะคะ ตัวนี้ก็แบบเข้ารูปเลย เดี๋ยวหญิงพาไปชมภายในของตัว เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะคะ สีดำคันนี้ ภายในก็สวยงามไม่แพ้กันเลยนะคะ ด้านในนะคะ เริ่มที่เบาะนะคะ เบาะหนังของเขาจะเป็นเบาะหนัง Alcantara นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเท่ๆ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ จะมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยแล้วจะมีตัว cruise control ด้วยนะคะ แล้วก็ที่มีไม่เหมือนรุ่นอื่นนะคะ ก็จะมีตัวตัวนี้นะคะ เพิ่มเติมเข้ามานะคะ สวิตช์แบงค์นะคะ ก็จะใช้ได้ หก ช่องนะคะ ตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามานะคะ แล้วก็ตัวจอตรงกลางนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Sync สามใหม่นะคะ สั่งการด้วยเสียงภาษาไทยได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto ก็ได้นะคะ ตัวนี้แล้วก็สามารถโทรออกฉุกเฉินในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินด้วยนะคะ ตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติพอสิบ สปีดนะคะ พร้อมปุ่มปรับเป็นระบบขับสี่ด้วยนะคะ เป็น Shift on the Fly ตัวนี้นะคะ เพิ่มเติมด้วยนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจตัวรถ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ไว้ใช้งานนะคะ อยากได้แบบรถลุยๆ สไตล์ออฟโรดนะคะ เท่ๆ ดิบๆ นะคะ ก็สนใจก็สอบถามรายละเอียดหญิงได้นะคะ ตอนนี้หญิงก็มีโปรโมชั่นมากมายเลย หรือชุดแต่งแบบนี้หญิงก็แต่งให้ลูกค้าฟรีๆเลยนะคะ สนใจก็สอบถามรายละเอียดได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์หญิงค่ะ ศูนย์แปดเจ็ด นะคะ หกเจ็ดเก้า ห้าเก้าหกเก้า ค่ะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ชุดแต่งที่หญิงแต่งให้ลูกค้าแบบนี้หญิงแจ้งประกันคุ้มครองชุดแต่งให้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็ลูกค้าจะได้อุ่นใจเวลาขับขี่ค่ะ ลูกค้าที่ออกอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ออกรถกันง่ายๆค่ะ สามารถโอนเงินจองเข้าบริษัทได้เลยนะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ ไปทำสัญญาให้ถึงบ้านเลยค่ะ แล้วรถสวยๆเท่ๆคันนี้หญิงก็จะไปส่งมอบให้ถึงบ้านเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ